ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับทั่วประเทศนะครับผม วันนี้พบกับผม เช่นเคยนะครับผมแต่วันนี้มา ช่วงค่ำๆนะครับผม นะฮะเดี๋ยวมาพบกับบอนแรร์ไอเทมนะครับผม บอนด่างนะฮะบอนสี ด่างป้ายสวยๆกันนะครับผมนะฮะ กับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมา แบ่งปันนะครับบอนสี ราคาเบาๆนะครับผมบอนสวยๆบอนสีเรานะครับผม ที่มีชื่อนะครับผมแต่ละชื่อนะครับเดี๋ยวไงก็ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวมาดูต้นแรกนะครับผมนะฮะ ต้นแรกนะครับผม เดี๋ยวมาเริ่มต้นที่น้องๆนี่ก่อนเลยฮะ อันนี้เป็นเทพอักษรานะครับสองต้นนะครับ ใครอยาก จะ แบ่งไปเลี้ยงนะครับผมนะฮะ แข็งแรงนะครับผม ไม่ต้องกลัวนะครับ ว่าเขาจะไม่ป้ายนะครับผม แต่กันเนี้ย สองต้นนี้นะครับ ใครสนใจนะครับผมแบ่งปันให้นะครับผม นะฮะ เทพอักษรานะครับผม สองต้นนี้นะครับ ผ่าออกมานะครับผมเดี๋ยวผมแบ่งปันให้นะครับผม <coughs> ก็จะแบ่งปันต้นละ500 บาทนะครับผมนะครับ ต้นละ500 บาทนะครับผมนะฮะ แคปเอานะครับผม นะฮะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเก็บหน่อย ต่อมาจะเป็น สองต้นนี้จะเป็น เศรษฐีพันล้านนะครับผม เศรษฐีพันล้านนะครับผม แม่เขาด่างเทพมากเลยนะครับผมนะฮะ ถ้าใคร อยากจะดูต้นแม่ add ไลน์ทักไลน์มาได้นะครับผม สองต้นนี้นะครับเฉพาะต้นนี้นะครับผมเปิดให้อยู่ที่ ด่างครบทุกหน้าเลยนะครับผม นะไม่ว่าจะเป็นหน้าใหม่หน้าเก่าของเศรษฐีพันล้านนะฮะ ต้นนี้ ชั้นใบสวยมากครับผมแข็งแรงครับผมนะฮะ ต้นนี้ผมให้อยู่ที่ 1,100 บาทครับผมนะครับผม 1,100 บาทนะครับผม ต้นนี้นะครับต้นนี้ให้อยู่ที่ เศรษฐีพันล้านเหมือนกันครับผมให้อยู่ที่600 บาทครับผม600 บาทเท่านั้นนะครับผมนะ ต่อมาจะเป็นกระบี่ ในร้อยนะครับ กระบี่ในร้อยท่านผู้ชมครับ ฟอร์มนี้นะครับกระถาง5นะครับ ป้ายสวยขนาดนี้นะครับผม วันนี้ ผมแบ่งให้อยู่ที่ 1,900 บาทครับผมนะฮะ เอาทุนไปเลยครับ ครับอันนี้เป็น นี่มาก่อนเนาะอยู่แถวก่อน เป็นบอนป้ายอีกหนึ่งต้นนะครับผมนะฮะ ครับนี่นะครับ เป็นลูกยอดมงกุฎนะครับท่านผู้ชมเป็นลูกนะครับผม นะฮะ ลูกยอดมงกุฎต้นนี้แบ่งปันให้นะครับผม นะฮะแบ่งปันให้อยู่ที่600 บาทครับผมป้ายสวยแล้วนะครับผมหลอดใหม่ของเขา ครับต่อมาก็จะเป็น นี่เลยครับ น้องใหม่มานะครับผม อันนี้เป็นหลอดใหม่หลอดเก่าเขานะครับผมนะฮะ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะไม่แข็งแรงแข็งแรงครับผมนะฮะ9ทับนะครับผม วันนี้นะครับ9ทับวันนี้เปิดให้อยู่ที่2,900 บาทพอครับผมนะฮะ วันนี้ไม่ได้รีบขายนะครับผมแต่มีความจำเป็นนิดนึงครับ เดี๋ยวมาเริ่มมาต่อกันที่ เดี๋ยวแบ่งลูกรักให้เลยครับผมวันนี้ นะครับวันนี้ให้จาก 5,000 กว่านะครับผม วันนี้แบ่งให้ 4,900 ครับผมเอาเจ้าไปครับผมนะฮะ หลอดใหม่มา อย่างสวยแล้วครับท่านผู้ชม 4,900 ถือว่าสุดคุ้มแล้วครับผมมีเขี้ยวแล้วครับผมลงหัวแล้วนะครับผม เทพสายลุงต้นนี้นะครับนะฮะ 4,900 ครับผมผมแบ่งให้นะครับผม ทรัพย์พูนผลโอ้ย ใช่ ขอโทษที เหมือนทรัพย์พูนผลเอาเหลือล้ำเหลือเกินนะครับต้นนี้ นะฮะ ครับเป็นศิลาหุ้มทองหน้าจดทะเบียนเรานะครับผม หน้าใหม่นะครับผม ครบทุกสีครับผม นะฮะ มีอยู่9หน้าตอนนี้น่าจะเข้าหน้าที่10แล้วนะครับผมนะฮะ ดูให้ชัดๆนะครับผม วันนี้ผมเปิดให้อยู่ที่ 2,500 บาทเท่านั้นครับผม 2,500 บาทครับผมเอาแบบ ทุนกันไปเลยนะวันนี้นะครับผม อันนี้ครับเดี๋ยวมา เทพเทวริต้นนี้นะครับ เทพเทวริต้นนี้ เทพเทวริต้นนี้ผมแบ่งให้อยู่ที่1,000 บาทครับผม 1,000 บาทครับผมนะฮะ มงคลปฐมนะครับผม ต้นนี้นะครับกระถาง5ผม ดูแลให้อย่างดีนะครับผมมงคลปฐมต้นนี้ นะฮะ เล่นสีสวยงามมากครับผมนะฮะหลอดใหม่ใกล้จะมาแล้วนะครับผมนะครับท่านผู้ชมครับ ต้นนี้ผมเปิดให้อยู่ที่1,500 บาทเท่านั้นเองครับผม <coughs> ครับสาวนครสวรรค์นะครับผมสาวนครสวรรค์ เป็นบอนป้ายอีก นะครับผมอีกหนึ่งต้นนะครับผม นะฮะต้นนี้ป้ายสวยแล้วครับผมนะฮะ ต้นนี้ให้อยู่ที่900 บาทครับผม นะฮะ อันนี้เป็นยอดมงกุฎนะครับท่านผู้ชม วันนี้จะ เอาแบบขาดทุนไปเลยนะครับผม อยากจะแบ่งปันนะครับผม มีธุระนิดหน่อยต้องใช้ตังค์ วันนี้ให้อยู่ที่ 1,200 บาทนะครับผมกระถาง5นะครับผมยอดมงกุฎ 1,200 บาท สวยๆครับผมด่างเทพๆครับผม อ่ะ มหาเศรษฐีนะครับผม ใครเลี้ยงไว้ ได้เป็นมหาเศรษฐีนะครับผมนะฮะ ตัวนี้ให้อยู่ที่650 บาทเท่านั้นครับผม อ้าวเป็นเจ้าพญานาหมื่นนะครับผม เจ้าพญานาหมื่น นะครับแต่จริงๆแล้วผ่าออกมาจากอสงไขยนะครับผมนะแยกหน่อมาจากอสงไขย แต่นะฮะมันก็ยัง ไม่ค่อยอันนั้นมากนะครับผม วันนี้นะครับ ถือว่าเป็นเจ้าพญานาหมื่นไปแล้วกันนะครับผมวันนี้ปล่อยให้อยู่ที่ ฟอร์มนี้นะครับฟอร์มใหญ่ๆ700 บาทครับผม700 บาทเท่านั้นครับผม เจ้าพญานาหมื่นนะครับท่านผู้ชม อ่ะ ต่อมาจะเป็นนพเก้านะครับผมนพเก้า นพเก้าไซส์ใหญ่ไซส์ตั้งแม่ครับผมวันนี้แบ่งให้ไปเลยครับ แบ่งให้ไปเลยนะครับ950 บาทครับผมไซส์ใหญ่ตั้งแม่เลยนะครับผมนพเก้าป้ายสวยๆอ่ะเดี๋ยวเอามาอีกต้นนะเอามาอีกต้นนึงคือนี่ครับเป็นศิลาเพชรนะครับผม เขาป้ายสวยเอามากๆนะครับผมนะฮะ ต้นแม่ยิ่งสวยใหญ่เลยนะครับผม dark ดุดันเลยนะครับผมป้ายกัดสีขนาดนี้ท่านผู้ชมครับ วันนี้ให้อยู่ที่550 บาทครับผม ศิลาเพชรเมื่อกี้นะครับ ต่อมาจะเป็นเจ้าจักรพรรดิครับผมเจ้าจักรพรรดิท่านผู้ชม อันนี้ฟอร์มใหญ่ตั้งแม่เลยนะครับผม นะฮะฟอร์มใหญ่ไซส์ตั้งแม่เลยนะครับนะ เจ้าจักรพรรดิป้ายทุกใบท่านผู้ชมและที่สำคัญหลอดใหม่ของเขานะครับท่านผู้ชมครับ สวยเสด็จอีเก้งเลยครับผมนะฮะต้นนี้ผมให้อยู่ที่700 บาทเท่านั้นครับผม700 บาทเจ้าจักรพรรดิครับผม ตอนนี้ศิลานักปราชญ์กำลังมาแรงนะครับผม นะครับนะฮะเอา มาแบ่งปันเช่นเคยครับผม วันนี้เปิดให้เบาๆครับผม เปิดให้อยู่ที่600 บาทครับผมศิลานักปราชญ์ครับผม ต้นแม่ด่างนะครับผมศิลานักปราชญ์ด่างป้ายซะด้วยนะครับผม เป็นเพชรสีบูรพานะครับผมเป็นไม้ใหม่ ไม้ใหม่ที่มาแรงนะครับผมเป็นบอนกาบนะครับผมท่านผู้ชมครับ นะฮะ หลอดใหม่ก็ป้ายนะครับผมไม่มีหลุดป้ายครับผมนะฮะ ต้นนี้เป็นไม้แยกหน่อด้วยนะครับผมท่านผู้ชม นะฮะวันนี้จาก 1,900 บาทให้อยู่ที่ 1,600 บาทเอาทุนไปเลยครับผมนะฮะ เป็นบอนกาบอีกหนึ่งต้นนะครับผมเป็นพรมณีนะครับผมเป็นบอนป้ายโทนชมพูนะครับผมนะฮะ หลอดใหม่มาแล้วนะครับผมนะครับท่านผู้ชม วันนี้เปิดให้อยู่ที่นะครับฟอร์มใหญ่ๆไซส์ ขนาดนี้เลยนะครับนะฮะเดี๋ยวไปเปลี่ยนกระถาง เองนะครับผมเป็นกระถาง5นะครับผมเขาเริ่มโตแล้ว นะฮะวันนี้ให้อยู่ที่ 1,200 บาทไซส์ใหญ่นะครับผมพรมณี อ่ะตัวนี้ผมที่มักจะลืมชื่อเขานะฮะ นะครับ อ้าว เจ้าชายเกาะแก้วพิสดารครับผม ต้นนี้นะครับเป็นบอนป้ายอีกหนึ่งต้นนะครับผมนะฮะ กัดสีนะครับเริ่มป้ายแล้วนะครับผม ต้นนี้ให้อยู่ที่นะครับวันนี้ให้อยู่ที่600 บาทครับผมฟอร์มใหญ่แล้วนะครับผม นี่ครับ ต้นนี้ถ้าจำไม่ผิดผมจะจำสลับกัน2ต้นนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเขาสาย dark ทั้งคู่ นะฮะ เอามาต้นนี้ดีกว่า ต้นนี้จะเป็นพรพระล่วงนะครับผมนะฮะ พรพระล่วงนะครับผม พรพระล่วงให้อยู่ที่700 บาทครับผม ต้นนี้ นะครับต้นนี้เป็นปานตะวันครับผม นี่ปานตะวันหรือพรพระล่วงสองต้นนี้นะครับผม ก็700 บาทเช่นกันครับผมนะฮะ ดำ dark ดุดันเลยนะครับผมสายดันสาย dark ครับต้นนี้ครับอ่ะเป็นเจ้าพญานาหมื่นนะครับผมแต่ป้ายนะครับผมท่านผู้ชมเป็นไม้แยกหน่อนะครับ เป็นไม้แยกหน่อนะฮะท่านผู้ชม วันนี้ให้อยู่ที่700 บาทครับผม700 บาท700 บาทไม่พอให้600 บาทพอครับผมท่านผู้ชมเอาแบบทุนกึกไปเลยครับวันนี้ รัตนสินป้ายสวยขนาดนี้นะครับผมรัตนสินป้ายทุกใบนะครับผม ป้ายสวยขนาดนี้วันนี้ให้อยู่ที่ เอาหลอดใหม่มาแล้วนะครับผมท่านผู้ชมนะฮะ4 ใบ 1 หลอดป้ายทุกใบครับผมรัตนสิน ท่านผู้ชมครับนะฮะอันนี้โทนออก ม่วงๆเลยนะครับ ป้ายแดงครับผม600 บาทครับผมท่านผู้ชม เอารัตนสินตัวนี้500 บาทครับผมรัตนสินต้นนี้ครับผม เดี๋ยวจะมาต่อด้วย รักเอยครับผมรักเอย รักเอยเป็นบอนป้ายที่สวยงามมากนะครับผมและราคาสูงติดทะลุเพดานเลยนะครับผมรักเอยนะฮะท่านผู้ชมครับ รักเอยต้นนี้นะครับผม ป้ายสวยนะครับผมนะฮะ แต่ หลุดป้ายนะครับผม ปล่อยตามราคาหน้าไม้เลยนะครับผมวันนี้รักเอยฟอร์มนี้ฟอร์มใหญ่นะครับผม ผมให้อยู่ที่2,900 บาทครับผมรักเอยครับผมเอาไปเลยครับ ทุนไม่เหลือครับผมขาดทุนเนื้อครับ อ้าวเทวกรรมรางรักต้นนี้นะครับเทวกรรมรางรักต้นนี้ให้อยู่ที่ นะครับ 1,200 บาท 1,200 บาทเทวกรรมรางรักใครยังไม่มีนะครับท่านผู้ชม ตัวนี้เป็นเทพอักษรานะครับเทพอักษรา เทพอักษราต้นนี้นะครับกระถาง5นะครับผมไม้แยกหน่อท่านผู้ชมป้ายสายน้ำป้ายฮาร์ปขนาดนี้ ต้นนี้น่าเก็บมากครับท่านผู้ชมตั้งแต่ผมเล่นเทพอักษรามาต้นนี้ถือว่าน่าเก็บ เอามากๆเลยนะครับผม วันนี้ให้อยู่ที่ 1,600 บาทครับผม 1,600 บาทเท่านั้นครับผม เดี๋ยวมาศิลาหน้าเทพนะครับหน้าจดทะเบียนตัวอีกต้นหนึ่งนะครับ นะฮะ ต้นนี้มีพิเศษให้นะครับผมนะฮะ ว่าจะป้าย ท่านผู้ชมอาจจะไม่เห็นแต่ผมเห็นคือหลอดใหม่เขา รับประกันว่าสวยงามมากครับผมต้นนี้เปิดให้อยู่ที่ 1,500 บาทเท่านั้นครับผม 1,500 บาทเทพ ศิลาหุ้มทองหน้าจดทะเบียนต้นนี้ อ่ะเป็นฉัตรทินกรไม้ใหม่ที่ กำลังพุ่งแรงเลยนะครับผมไม้ใบกลมเรานะครับผมฉัตรทินกรนะครับผม วันนี้เอาทุนไปครับผมนะฮะอยากปล่อยให้ 1,700 บาทเท่านั้นเองครับผม 1,700 บาทนะครับปกติอยู่ในเฟซนะครับจะอยู่ที่เกือบ 3,000 นะครับผม วันนี้ผมให้ไปนะครับผม ต้นนี้เป็นเทพสายลุงครับผม <coughs> เทพสายลุงครับผมนะฮะ วันนี้ให้อยู่ที่ เอาทุนไปเหมือนกันครับผมให้อยู่ที่ 1,600 บาทเท่านั้นครับผมณเมืองนนท์นะครับต้นนี้ป้ายนะครับผม <coughs> หลอดใหม่มาแล้วนะครับผมหลอดใหม่มาแล้วครับผมท่านผู้ชมณเมืองนนท์ต้นนี้ผม ฟอร์มพอๆกับมณีล้อมเพชรเลยครับผมณเมืองนนท์ต้นนี้ นะฮะ อ้าวผมให้นะครับผมในเมื่อป้ายแล้วนะฮะกำลังยังเล็กอยู่นะครับให้ไปอยู่ที่ 1,400 บาทเท่านั้นครับผมหน้าเมืองนนท์ต้นนี้ครับผม ไม้หอจานปอต้นนี้นะครับผมท่านผู้ชม ครับวันนี้ เอาแบบกระหน่ำไปเลยครับผม อ่ะผมให้800 บาทครับผม800 บาทครับผม เป็นเสน่ห์ดารานะครับผมเสน่ห์ดาราไม้ใหม่ที่ก็มาแรงเหมือนกันนะครับผม ครับนะฮะต้นนี้ให้อยู่ที่ไม้แยกดอกนะครับผมท่านผู้ชม ต้นนี้นะครับ ให้อยู่ที่ 1,600 บาทครับผม เบญจรงค์น้ำทองนะครับผมเบญจรงค์น้ำทองวันนี้ให้อยู่ที่ นะครับวันนี้ให้อยู่ที่ 1,200 บาทครับผมโหหลอดใหม่เขา เสด็จอีเก้งจริงๆครับผม 1,200 บาทถูกมากครับผมเบญจรงค์น้ำทอง อ้าว น้ำเมืองนนท์ ครับผมน้ำเมืองนนท์ท่านผู้ชม หลอดใหม่ป้ายนะครับผมนะฮะ ตอนนี้มีเชื้อป้ายพอสมควรนะครับผม อ้าวหลอดใหม่เขาอยู่นี่เนี่ยนะโอ้โห เอาตัวนี้ขอ1,400เท่าเดิมครับผม 1,400เท่าเดิมนะฮะ เอาเดี๋ยวมาดู เท้าลำไผ่ต้นนี้นะครับเท้าลำไผ่ต้นนี้กระถาง5นะครับผมป้ายทุกใบ สวยเช้งขนาดนี้ให้900 บาทครับผม เอาใจเต็มที่เลยครับวันนี้ ศิลาหน้าเทพต้นนี้นะครับผม นะศิลาหน้าเทพต้นนี้ ศิลาหุ้มทองนะครับผม นะครับวันนี้ให้อยู่ที่ ผมขอพันเท่าไหร่ดีอ่ะ ถึงจะไม่ขาดทุนมาก เอาแบบเท่าทุนแล้วกันเนาะ 1,500 บาทครับผม 1,500 บาทศิลาหน้าเทพผมให้เลยครับผมต้นนี้เอาไปเลยครับผม ครับได้มาถูกก็ปล่อยถูกครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนี่ครับผม วันนี้นะครับน้องกบได้ไลฟ์ไปนะครับผมแฟนคลับน้องกบนะครับผมกบบอนสี แม่เขาได้แม่นะครับผมไม้จอมไปสวยนะครับผม นะฮะที่ว่าเปิดอยู่ 10,000 บาทนะครับผมเป็น อะไรนะผมลืมชื่อครับผม ต้นนี้ <laughs> จู่ๆจะมาลืมชื่อต้นสุดท้ายนะครับ เทวาสุวรรณครับผมโอ้โหไม้ใหม่ที่ว่า ราคาทะลุดาวอังคารเลยนะครับผมนะฮะ นี่ครับต้นนี้นะครับผมได้ลูกครับผมน้องกบได้แม่มาครับผมนะฮะ ต้นนี้ผมเปิดให้อยู่ที่นะครับผมวันนี้เปิดให้อยู่ที่ เอา 4,900 พอครับผม ต้นนี้นะครับต้นนี้ก็เช่นกันครับผม 4,900 ครับผมเทวาสุวรรณนะครับผมนะฮะ ครับเดี๋ยวดูนะเมืองนนท์ต้นนี้นะครับนะเมืองนนท์ต้นนี้ <coughs> ครับต้นนี้ให้อยู่ที่ 2,200 บาทครับผมหน้าเทพครับผม ผมให้แบบเจ้าไปเลยครับ หน้าเทพ 2,200 บาทครับผม สวยนะครับผม หายากครับผมที่ป้ายได้ สะใจขนาดนี้ครับผมณเมืองนนท์ครับผมนะฮะ 2,200 บาทครับผม อันนี้ต้นครับผมนะเทวาสุวรรณผมยังไม่ปล่อยครับผมนะฮะเก็บทำจำนวน เลี้ยงเอาครับผม <laughs> นะครับ ครับยังไงช่วยกดติดตามอัษฎาวุฒิบอนสีด้วยนะครับผม ครับ094นะครับ7294385นะครับผมครับครับ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนครับสำหรับวันนี้ครับ